Hello guys สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BB คลิปนะครับผมในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในโหมดของสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองครับ และวันนี้เราจะมาใช้ปืน 37 มม นะครับ M3 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ในการพิชิตศัตรูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ของฝั่งอเมริกานะครับ แล้วก็คู่ต่อสู้เราก็เป็นของ มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย นะครับเป็น Kingdom นั่นแหละเป็นของเยอรมันนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปเล่นคันนี้นะครับ ไม่ใช่คันนี้สิ มาเล่นป้อมปืนอันนี้นะครับ ป้อมปืนจิ๋วของเรานะครับ มาดูกันสิว่าเราจะสามารถเอาชนะ และก็ยึดฐานทั้ง 3 ของเยอรมันได้หรือเปล่านะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ กด Subscribe สู่ 3,000 sub นะครับ ไป let's go นะครับ เก็บของก่อน แบกของครับ เดินทางครับเกมเพิ่งเริ่มมานะครับ ไม่กี่นาทีนี่เองแล้วก็โดนเยอรมันยึด A แล้ว B ไปแล้วนะครับ แล้ว C ยังไม่โดนยึดนะ C อเมริกาไปแล้ว ไปนะครับ เราจะไป B กัน เรามากับปืน MG 42อุ้ยโคตรแลนไปเดินไปเรื่อยๆเลย MG เนี่ยมันเล่นรถไม่ได้ด้วยดิ ซึ่งไอ้ปืนนี้นะครับ มันมีกระสุนอยู่ 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบของ AP กับ HE นะครับ AP ก็เจาะเกราะนะครับ HE ก็เป็นแบบระเบิดนั่นเอง เราต้องดูศัตรูดีๆ map นี้มัน renovate มาจาก map เก่านะครับทำให้มองเห็นยากขึ้นแล้วก็ปรับสีด้วยนะ เฮ้ยผมไปเจอเกมใหม่มาเว้ย มันราคา 144 บักนะครับ อาจจะเปลี่ยนไปเล่นเกมนั้นดูนะ น่าสนใจมากเลยแบบว่า dynamic ในที่เขาโฆษณานะ เราต้องเปลี่ยนแนวบ้างครับ เดี๋ยวผมรีวิวปืนอันนี้ให้หมดก่อนเป็นพวกป้อมปืนตั้งอะนะ เจอคนครับ มันเห็นผม มันเห็นผม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอา ผมน่าจะนอนยิงน่าจะ work กว่าวะ เดี๋ยวพวกเยอรมัน ตาย ตาย เราต้องจอดรถไว้ไกลๆเลยนะ ถ้าเราจะบุกยึดเนี่ย เพราะว่าเสียงรถเนี่ยมันมีนะครับ มันดัง แต่ตัวจะได้ยินนะครับ โอเค มีศัตรูกำลังมาตรงนี้ครับ เราจะไปหาที่ยิงนะครับ กะจังหวะไว้เลยว่าจะมาทางไหนนะ ระวังไว้เลย ปึ๊บนั่ง นั่ง AP ใช้เป็น AP แล้วก็เป็นเมาส์ ยิงเครื่อง โอ้โห ไม่เข้า on นี่โดนหลังกระสุน เฮ้ย ไปไหน ตายครับ แม่เป็นปืนที่ดีจริงๆนะครับ แต่ต้องรีบหนีแล้วเดี๋ยวมันระเบิด เร็ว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  มาแล้ว โคตรจูครับ ระเบิดสวยงาม พยายามยิงโดนรางกระสุนนี่เองนะครับสูตรง่ายๆตอนนี้เรายังไม่เห็นศัตรูนะครับยังไม่มีนะครับ โอ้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 ตรงนั้นมีการยิงกันแล้ว เฮ้ยโอ้โหผม เลขสี่ผมมันเป็นอะไรวะ โอ้โหคีย์บอร์ดไม่ดีแล้ว คีย์บอร์ดเริ่มพังควักปืนมาไม่ได้ยิงไม่ได้โอ้โหโคตรเสียฟอร์มมาก อย่าเนียนครับ ผมเห็นหมด โอ้มาอยู่เต็มไปหมดเลย เฮ้ยแท็กซี่ ตายเฮ้ย ตายตาย เฮ้ย เดี๋ยว มาเยอะเกิน นั่ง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 เร็วเร็ว ยิง ทำไมมันติดปืนผมวะ โอ้โหเพื่อนล้าไปแล้ว มีคนกำลังมาทางนี้ครับ คุณ ตายหนึ่งคนตายสองคนโอ้โหโคตรแม่นเลยเรา ตามความยิงเลย AP นะครับ ยิงเฮ้ย หลังเข้าเหรอ คนยิงตายแล้วคนยิงตายแล้ว นี่โอ้ยิงโดนรางกระสุนนะโอ้โหเข้าตั้ง400เลยเหรอ โคตรแรงโคตรแรงเลย มีรถถังกำลังจะมานะครับ โอ้โหสองคันเลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา โอ้ย คันหนามาแน่นชุดมาเกาะแน่นมา เร็ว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 นั่งดิ แล้ว3 วิทันไหม โอ้โหไม่ทันครับ ตัวแน่นมาตัวแน่นมา โอ้โหมันติดเนินพอดีเลย โอ้ยจะอะไรมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหอยู่เป็นครอบครัวเลย โอ้โหโดนยิงไม่ได้ เอาไม่อยู่แล้ว อยู่กันเต็มเลยอยู่กันเป็นครอบครัวเลยพี่ โอ้โห เฮ้ย ว้าว โอ้ย คนยิงปืนมีคนยิงปืนมีคนยิงปืน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก็บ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  เก็บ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  แล้ว อย่ายิงอย่ายิงเอือ ทีมกำลังจะแพ้ครับกำลังจะแพ้แล้ว จริงๆเราจะเล่นรถถังก็ได้นะแต่ผมอยากจะเล่นปืนนี้นะครับเราอยากเอาคอนเทนต์นั่นเอง คอยระวังคอยดูศัตรูไว้นะครับ บีเนี่ยโดนยึดแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ย ในนั้นมีเพื่อนเราอยู่หรือเปล่าในรถถังนั้นน่ะทำไมมันไม่ขึ้นตัวเลขสักทีนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มีคนอยู่บนรถถังเนี่ยจะขึ้นตัวเลขอย่างนั้นนะครับอาจจะมีเพื่อนเราทนอยู่ในนั้นนะครับแล้วเขาไม่ยอมออกมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม โอ้ยเจอ FC ครับอ้าวกดพิมพ์ไม่ได้อีกฮัลโหลเฮ้ยไปพิมพ์เฮฟทำไมวะ ฮัลโหล <laughs> Thank you ขอบคุณขอบคุณนะครับใครเจอผมก็เล่นเอ้ยพูดอะไรวะใครเจอผมตอนเล่นก็ทักทายกันได้นะครับ แล้วไม่เจาะอย่างงี้วะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เอาล่ะ ขึ้น เตรียมยิงนะครับ เราพลปืนก่อน ไม่ได้ เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปึ๊บ เฮ้ย มันบอกว่าคันเกาะหนาๆเราจะไม่สามารถยิงเข้านะครับ อุ้ย เราต้องหาจังหวะยิงเอาอ่ะเพราะตอนนี้ศัตรู เรียกได้ว่าอยู่ทั่วทุกทิศเลยนะครับ แล้วกระสุนหมดกระสุนหมดก็เก็บนะครับแล้วก็วางใหม่ เราก็จะได้กระสุนอันใหม่นะครับ คันนี้น่าจะมีคนอยู่ด้านในแหละผมไม่แน่ใจ เพราะถ้าขึ้นปืนก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นนะครับ โอเค ตัวเลขจะขึ้น สวยครับเพื่อนๆโอเค วางเตรียมยิงเลย ในนี้ก็มีคนนะครับ ยิงเข้าไป เฮ้ย ตกใจ มีคนมาแจม เฮ้ยเอาบั๊กเฉย เอาแล้วน้อง FC ไปไหนแล้วน่ะ เห็นบอกเราสลายไปแล้ว เอาแล้วผมมันบั๊กไปเลยไง เฮ้ย ยิงเอา ทำไมเป็นเรื่องด้านบนล่ะ แย่แล้วปืนบั๊ก เอาบั๊กติดหน้าจอเต็มไปหมดเลย อะไรวะเนี่ย จุ่มจุ่มจุ่มไม่ได้ครับอะไรมันติดหน้าจอผมเต็มไปหมดเลย ระวังน้อง โอ้ยน้องดีมาก เฮ้ย เอาก่อนฆ่าตัวตายก่อน UI เต็มหน้าจอ ตอนนี้ A โล่งนะครับ B ก็โล่ง C ก็โล่ง โอ้ยแต้มเราตามแล้ว โอ้ยโล่งจัดเลยเราเฮ้ย เดี๋ยวไป รอบยิง ยิงไปเลยน้อง เอามาดิ อ้าวลงแล้วลงแล้วจ่อมาอ้าวไม่ทันครับ เอาน้องหาย ไปเราไปเอต่อดีกว่า <laughs> น้องตายไปแล้ว ร้อย เรียบร้อยยิงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เครื่องยนต์ดับไปแล้ว เครื่องยนต์ดับไปแล้ว เครื่องยนต์ดับไปแล้ว ยิงต่อไปยิงต่อไปเรียบร้อย แล้วคนขับนั่นล่ะคนขับยังไม่ตายนะครับ จะวัดเหรอ ตายไป เราไม่น่าจะมีสิทธิ์ชนะนะครับแต้มตามไม่ทันนะ ขาดอีก50,000นะครับถึงจะตามทัน โอเค เบี่ยงความสนใจไปทางนั้นเลย อู้อย่างนี้ก็ได้นี่ว่า โอ้ย โอ้โหมันใช้กระสุน HE ยิงเฉย เกือบยึดได้แล้วครับ โอ้ reset ตัวก่อน มันจะไม่วิ่งนะ ถ้ามัน bug ก็ reset ตัวไปนะครับ โอ้ยไม่ทันแล้ว ว้า ได้คะแนนไปเท่าไหร่เนี่ย16,000นะครับ16,000ฝั่งนู้นได้ไป12,000เอ้ย22,000ยาจุง ไม่เป็นไรนะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบายครับ